สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ วังครับ วันนี้เข้าวังครับ ลองหาตัวดูนะครับ ปลากระพงนะครับ ช่วงนี้มรสุมเข้าก็จะไม่ค่อยได้ไปทะเลเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าวังดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองหาตัวกันดูนะครับ อยู่นี่ก็น่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบไร่ได้มั้งครับเนี่ย กว้างเลยครับ นี่ครับ ที่เป็นกระแสอยู่ครับปลาหมอคางดำครับ เพียบเลยครับ ลอยหัวอยู่นะครับ เห็นเมื่อกี้มองเห็นปลาหมอสีด้วยนะครับ อยู่นี่ก็จะมีพวกปลากุเลาปลาสากครับ อาทิตย์ที่แล้ว น้าหนุ่ยก็ได้ปลานวลจันทร์นะเดี๋ยว มากันน้าหนุ่ยแหละ แต่วันนี้จะลงเรืออยู่แต่พอดีเรือมันรั่วนะครับ ก็ไม่ได้ลง ก็เดี๋ยวเดินตี รอบๆดูนะครับ ส่วนน้าหนุ่ยก็ ลงไปนู่นนะครับ นู่นไกลๆนะครับ มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวลองหาตัวดูครับ ว่าจะพอมี ตัวให้เห็นไหมครับ วันนี้ สายวัง เราชมครับ นี่ครับ เหยื่อที่เป็นกระแสอยู่นะเขาเรียกแมงปอนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า action เป็นไงไม่เคยตีเลยครับ เออ action ก็ออกดีอยู่นะ ตีน้ำสวยดีนะ ตบเป็นตบของแท้ของแท้ นี่ครับ กุเลาครับ เราแว้น สวยสวยสวย มากับไตหนุ่ยแล้วครับ
ไต่เย็นชา ไอ้ไต่เย็นชา
<laughs> มากับไตหนุ่ยครับ แล้วก็นาท็อปครับ
หมายหลอน หมายหลอนนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับ หมายนี้
ว่าหลอนจริงไหม
วางปิดนะครับ ไม่เปิดให้ใครตกครับ <laughs> ประมาณกี่ไร่เนี่ยครับ
หกสิบ
ไม่หกสิบได้นะ
เนี่ยจะได้นวลจันทร์สองโล
อืม
ตีทั้งวัน
เดี๋ยวมาดูกันครับ ผลงานวันนี้ จะมีหลอนไหมเปล่า
นี่ฟ้าเปิดแล้ว แบบเขาที่ที่แล้วอ่ะฟ้าก็เปิดแล้วเนี่ย
อืม
แดดหุบหุบ เปิด
รอดูผลงานครับ
เหลือเหลือสีแดง ทอดฟุบไม่ลืไม่รอด แถวใหญ่แหจีนอ่ะ
อืม นี่ครับน้าท็อปก็ ยังค้นหาตัวแรกอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ ตัวแรกมีไปหลายตัวแล้วครับ
ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนฉายาครับ
เทพตอส
เทพปลาตอสครับ
นี่นะหนุ่ยก็มือพายครับวันนี้แกบอก
หน้าดำหน้าคำเครียด ไปลุย
ลุยต่อครับ
หาจนเจอ
นี่นะครับ คางดำของแท้ครับมันกินทุกอย่างจริงๆครับ ดูดิครับเหยื่อปักมันก็กินครับ ของแท้ครับเนี่ย ถ้าไม่ใช่นี่ คางคงไม่ดำครับ แต่ไหมครับนะท็อป
ใช่ครับเขาดำมาเลยครับ
โกนเขาหน่อยนะครับ แมงตัวใหญ่ด้วย กินทุกอย่าง ยอดเลย เหมือน กำลังเป็นกระแสด้วย